สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ มาดู ทีมงานขุดสระนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นสวนของท่านชาวครับ โดยทีมงานเชษครับ นี่นะครับ ก็ขุดสระ ให้กับ ท่านบีครับท่านชาวอะ ทีมงานชอเจริญครับขอเสียงนะครับ นี่ครับ <laughs> เตอร์ครับ ก็ กี่ชั่วโมงฮะกี่ชั่วโมงนี่ ครับ ไม่ได้นับ <laughs> อ๋อนะครับขอไม่ได้นับ ก็มีงานครับติดต่อได้ครับนี่ครับ ราคาไม่แพงครับเป็นกันเองเนาะ <laughs> ก็มีรถขนดินนะ3 คัน นี่ครับ สวนของผมบ้านสวนผมจะอยู่ทางโน้นฮะโน้น นี่นะ ไม่ไกลครับไม่ไกลใกล้ๆกันนะ ตอนนี้น่าจะ ปลูกผักครับปลูกทำเกษตร พอเพียงฮะ นี่ครับขุดสระ ให้ใหญ่ขึ้นนะยาว สวยงามนะสวยงามเลยทีเดียว ครับ ก็ ปรับที่นาด้วยนะนี่นะ นี่นะสวยงามไหม นี่นะครับ ผลงาน ติดต่อได้ฮะ ทีมงานต้อมฮะต้อม ครับสำลีสำลีเมืองสุรินทร์นะ สวยงามแล้ว ก็เป็นการปรับ ที่นะครับปรับที่ เพื่อที่จะ ทำการเกษตรนะครับผม ก็ ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ ทุกวันนี้ก็ เน้นเศรษฐกิจพอเพียงนะเกษตรแบบผสมผสานครับ วันนี้ก็จะ พามาดูครับพี่ประเสริฐนะนี่ครับ คุณพี่ประเสริฐหำแหล่ครับ <laughs> โอ้โทรศัพท์หากิ๊กอ่ะ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
ครับก็ นี่นะฮะ สวยงามฮะสวยงาม ท่านใดที่อยากจะขุดสระนะติดต่อได้ฮะ นี่ก็รถไถท่านประเสริฐนะ สวัสดีครับสวัสดีคนดู ทางบ้านนะ ก็บรรยากาศดีฮะตอนนี้อยู่ที่ท้องทุ่งนานะครับ ครับก็แค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ